ก็ขอสวัสดีนัก ดี ไอ วาย ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้จะมาโมมอเตอร์ DVD นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้มันแรงกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูความแรงของเดิมก่อนนะครับ นี่ครับ เสียงแทบไม่ได้ยินเลยครับ เป่าแทบไม่ไปเลยครับ ขนาดกระดาษยังเป่าไม่ไปเลยครับ อันนี้มอเตอร์หมุนถูกนะครับ หมุนไปทางนี้นะครับ ลมจะไปข้างหน้า เอาคีมแงะตรงนี้ออกนะครับ จากนั้นก็ จับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้า เอาออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ เปลี่ยนแค่ขาไฟเฉยๆ นะครับ ให้ดูคอยเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคอยตัวนี้ใส่นะครับ ค่อยๆดึงหัวคอมแบบนี้ออกมานะครับ จากนั้นก็ ให้เอาคอยตรงนี้ออกนะครับ เอาออกหมดเลยนะครับ ครับ พอ เอาลวดออกแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ ทำการเอาลวด เส้นใหม่พันเข้าไปนะครับ ตัวนี้ขนาด ประมาณ ไม่ถึงหนึ่งมิลนะครับ ตัวนี้เส้นนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเบอร์อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพันเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ คอยที่ผม พันเสร็จแล้วนะครับ นี่ พันไปยี่สิบรอบนะครับ พันไปทุ่นละยี่สิบรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับ นี่ครับ แบตจะใช้แบต สอง เอส นะครับ เมื่อกี้ลองเทสใส่แบต สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ แทบไม่หมุนเลยครับ ไฟตกเหลือ หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์กว่าๆนะครับ มันไม่มีแรงขับมอเตอร์นะครับ ก็เลยเปลี่ยนใส่ใช้แบต สอง เอส ดูนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาใส่รถมอเตอร์ไซค์บังคับนะครับ ตัวนี้ เอาใส่โดรนก็น่าจะขึ้นนะครับ ผมว่า แต่ผมจะเอาใส่มอเตอร์ไซค์บังคับนะครับ ถ้าทำรถ มอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วจะเอามาให้ดูอีกครั้งนะครับ